สวัสดีทุกเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ผมมีปัญหาปัญหาหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าผมไปเจอในบอร์ดก็คือไอ้ skill กระโดดกลับอันเนี้ยมันไปได้แค่นิดเดียว ลองสังเกตนะครับ ผมจะทำมุมข้างบนเนี้ยไปได้แค่เนี้ย และสำคัญคือให้สังเกตคำอธิบาย skill ครับ cooldown remaining 20 วินาที แต่ดูคำอธิบายครับ กระโดดไปข้างหลังเพื่อสร้างระยะห่างจากเป้าหมายไล่ได้อีกครั้งภายใน 40 วินาที เอ้า แล้วที่บอก cooldown remaining 20 วินาทีนี่มันหมายความว่ายังไงครับ แล้วกระโดดแค่นี้เหรอ ผมเลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มันกระโดดได้ไกลกว่านี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เล่นธนู ranger เป็นกันขนาดนี้หรือเปล่านะ แต่ผมคนนึงอ่ะที่เป็นอ่ะ ดูกันชัดๆไปเลย แค่นี้เองอ่ะ ผมก็ไม่รู้เพื่อนๆว่าไง และอยากให้ทางทีมงานตรวจสอบให้ด้วย เพราะมันมีผลกับหลายๆอย่าง ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ถ้า ท่านผู้พัฒนาเกมจะสนใจเรื่องนี้ครับ ขอบคุณนะครับ